ราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ มันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง Nano ที วี ช่องที่มีสาระและความบันเทิงนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนทำอาหารนะครับ แต่ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ มันคือ ขาตั้ง กล้องนะครับ สามารถตั้งโทรศัพท์ได้นะครับ ตั้งกล้องได้นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่า มันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ อ่า ตัวนี้ที่ผมสั่งมาตอนแรกนะครับ เออเขาจะห่อนะครับ ห่อเป็น air bubble มาครับ แล้วก็ ห่อถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่ผมแกะออกมาละ เพราะว่ามันแกะยากนะครับ ผมก็เลยแกะมาก่อนนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับว่านี่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ต้องไปดูนะครับว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อ๋อ นี่ครับ พอเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีถุงแบบนี้ครับ จะเป็น ที่หนีบโทรศัพท์นะครับ ขาตั้งกล้องก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ นี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้มีระดับน้ำให้ด้วยครับเนี่ย มีระดับน้ำให้ด้วยครับ เราสามารถ ตั้งได้ครับว่าให้มัน ได้องศาไหมครับ ระดับน้ำ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกัน ส่วนไอ้ตัวที่ขามันก็จะกางออกแบบนี้นะ ตัวนี้เป็น รู้สึกเป็นพลาสติกนะ น้ำหนักเบาครับ ข้อมูลเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ของเราก็ หนักไม่ถึงหนึ่งกิโลอยู่แล้ว วิธีใช้เราก็ ตั้งมันขึ้นมาครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็จะยึดกับเจ้าตัว หนีบโทรศัพท์นะครับ เราก็ต้องประกอบเข้าไปก่อน
ยึดให้แน่น
แค่นี้ครับผมใช้งานง่ายมากครับเราก็โทรศัพท์ของเราใส่ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถ หมุนซ้ายขวาได้ครับ แพนกล้องนะครับ ก้มเงยได้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีระดับน้ำให้ ส่วนขานะครับสามารถยืดได้สามระดับครับ หนึ่งนะครับสองสามนะครับ ระดับที่หนึ่งครับ ระดับที่สอง แล้วก็ สามนะครับ ซึ่งมันจะสูงครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม คือมันสูงมากครับผม เนี่ยครับเท่ากับลูกบิดประตูเลยครับ ก็ประมาณเกือบเมตรนะครับ ราคานี้ผมว่าโอเคนะครับ น้ำหนักก็เบานะครับใช้งานก็ น่าจะโอเคอยู่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับใน ลาซาด้า นะครับ ที่ผมไม่มีขายนะครับ อันนี้มารีวิวเฉยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมขอลองไปใช้งานดูก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆไหมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด สาระและก็ความบันเทิงนะครับจากช่อง Nano ที วี นะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ